วารี ชีวี รำพัน สายน้ำแห่งนั้นมีชีวิต
สวัสดีครับนำคุณเข้าสู่ ชีวีและวารีทาง YouTube Channel จ้างวานรวย ช่องที่นำเสนอ วิถีชีวิตคนบ้านนอกเรียบง่ายแต่มีความสุขไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายกินง่ายอยู่ง่ายรู้จักพอเพียงไม่มีหนี้ไม่มีสินวิถีชีวิตแบบบ้านๆแบบนี้แหละนะฮะคือคำตอบของความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ว่าอยู่ที่ไหนแต่อยู่ที่ว่าอยู่ที่ใจหรืออยู่ที่ใคร นั่นเองรายการวันนี้เราจะนำคุณติดตามไปร่วมทำบุญนะฮะเนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำว่าบุญ ก็ถือว่าเป็นชื่อของความสุขนะครับบรรเทาทุกข์บันดาลชัย ให้ทุกท่านได้สมหมายจะบุญใหญ่บุญน้อย ก็ค่อยๆ สะสมกันไป จะพาพวกเราไปที่พระธาตุหนองห้า หรือว่าวัด คีรีศรีเวียงลอ ซึ่งอยู่ในเขตตำบลหงหินอำเภอจุนจังหวัดพะเยา วัดนี้เป็นเขตโบราณสถานอยู่นอกเวียงลอ เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งคาดว่าน่าจะมีอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด หรือว่ามีอายุ มาแล้วก็ประมาณ เก้าร้อย ปี เจดีย์ที่วัดพระธาตุหนองห้านี้เจดีย์พระประธานเป็นเจดีย์แบบล้านนาฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส หนึ่งชั้น ชั้นหน้า กระดานยก เกต รองรับชั้นบัวคว่ำและชั้นบัวหงายต่อมาเป็นชุดฐานบัวลูกแก้วรองรับ องค์ระฆัง ในแผนผังแปดเหลี่ยมซึ่งเป็นแบบแผนของเจดีย์ล้านนาในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง เป็นประวัติ อย่างคร่าวๆนะครับ แต่ว่าวันนี้จะพาพวกเรามาทำบุญกันนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ ท่านวันนี้เป็นการ ยกพระประธานปางหย่อนพระบาทซึ่งจะประดิษฐานณวัดพระธาตุ หนองห้า แต่ว่าวันนี้ก็คือมาร่วม กันยกก่อนนะครับแต่ว่าพิธีทั้งพิธี ชัยมงคลคาถาแล้วก็เจริญพุทธมนต์รวมถึงพิธีเบิกเนตรน่าจะมีช่วงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสาม ที่จะถึงนี้นะฮะ สำหรับพระประธานปางหย่อนพระบาท จะประดิษฐานที่วัดพระธาตุหนองห้าและยังมีพระพุทธรูปที่ นี่ก็ถือว่ามาในช่วงบ่ายๆนะฮะ ก็รูปปางมารวิชัย พระพุทธรูปปางเปิดโลก สำหรับสองปางนี้ เมื่อเสร็จสิ้นพิธีสวดชัยมงคลคาถาและเจริญพุทธมนต์รวมถึงพิธีเบิกเนตรก็จะนำไปประดิษฐานณวัด ที่อยู่ในกลุ่มโบราณสถานเวียงลอต่อไป ซึ่งพิธีสวดชัยมงคลคาถา เจริญพุทธมนต์ พิธีเบิกเนตรกำหนดการก็คือวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ เชิญชวนนะฮะพี่น้องพุทธศาสนิกชนใกล้ไกลมาร่วมสร้างบารมีแรงกล้าพิธีใหญ่นะฮะ ก็เชิญชวนนะครับสำหรับวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก วันนี้ก็นำพวกเรามานะครับรับบุญกันอิ่มบุญกันในช่วงของเทศกาล วันเข้าพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการชีวีและวารีทาง YouTube Channel ช่องจ้างวานรวยนะฮะขอบคุณกับการติดตาม ถ้าหากว่าอยากให้กำลังใจนะครับทุกคลิปก็สามารถที่จะกดถูกใจกด Subscribe กดแชร์เจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับ